ไปว่าสำนักข่าวไทยอสมท พบแนวโน้มคดีการเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาของโคโยตี้สาวชาวศรีสะเกษในพื้นที่ขอนแก่น ซึ่งสอเขาว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมอำพรางมากขึ้นเรื่อยๆ ขัดแย้งกับแนวทางการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยังคงให้น้ำหนักไปที่ประเด็นการฆ่าตัวตายมากกว่า ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณธินกรวีระพลศิลป์ครับ
เพราะมีพยานปากนี้ให้การว่าเห็นนางสาวจิรวรรณชัยสารหรือน้องหญิงสาวโคโยตี้วัย ยี่สิบสาม ปีเดินลงหนองกองแก้วเพียงลำพังทำให้ตำรวจสภ.ชนบทจังหวัดขอนแก่นยังคงให้น้ำหนักที่การฆ่าตัวตายเพราะจนถึงขณะนี้ยังไม่มีพยานหลักฐานใดบ่งบอกว่าเป็นการฆาตกรรมอำพรางตามที่ญาติสงสัย เพื่อพิสูจน์ความน่าเชื่อถือคำให้การของลุงเลี้ยงควายทีมข่าวสำนักข่าวไทยอสมทได้พาชาวบ้านท่าม่วงที่พบศพคนแรกนั่งเรือท้องแบนของอบต.ศรีบุญเรืองเข้าไปชี้จุดพบศพ นี่คือจุดพบศพน้องหญิงกลางหนองกองแก้วครับเมื่อพิจารณาจากจุดเกิดเหตุแล้วเห็นได้ว่าเป็นไปได้ยากครับที่จะฆ่าตัวตายในลักษณะนี้หากคำให้การของลุงเลี้ยงควายเป็นจริงนั่นหมายความว่าน้องหญิงต้องฝ่าดงบัวเข้ามากว่าสองร้อยเมตรทีเดียวครับ แนวต้นไม้ที่เห็นคือจุดที่สามารถเดินเท้าเข้าใกล้จุดพบศพมากที่สุดตามทิศทางที่ลุงเลี้ยงควายให้การซึ่งหน่วยกู้ภัยที่มาเก็บศพก็ไม่เชื่อเช่นกันว่าจะฆ่าตัวตายในลักษณะนี้
โดยพื้นที่แล้วนี่เข้าไปยากครับ เข้าไปยากมาก ใช้เรือเข้าไปนี่ก็ประมาณเกือบหนึ่งกิโลลำบากมาก เพราะหนึ่งตรงบริเวณพื้นที่นั้นเป็นเป็นป่า เป็นป่าแล้วก็เป็นพวกไอ้บัวหนามเนี่ย
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเปิดเผยกับทีมข่าวว่าสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องเบาะแสน้องหญิงสิ้นสุดตรงที่ได้รับการปล่อยตัวออกจากโรงพักหลังจากนั้นไม่มีข้อมูลว่าใครรับตัวไปกระทั่งพบเป็นศพในเวลาต่อมา ขณะที่ทีมข่าวลงพื้นที่เพียงหนึ่งวันก็พบว่ามีพยานอย่างน้อยสองปากยืนยันว่าหลังออกมาจากโรงพักน้องหญิงกลับมาอยู่ชุมชนที่เขาเคยมาเล่นกับกลุ่มเพื่อนสาวประเภทสองซึ่งมีประวัติใช้สารเสพติดคาดว่าผู้ตายล่วงรู้ข้อมูลบางอย่างหรือขัดผลประโยชน์ยาเสพติดจึงถูกลวงไปฆ่าโดยน้องหญิงหายตัวไปในวันเดียวกันกับที่ตำรวจปล่อยตัวออกมาพยานบอกด้วยว่าเหตุการณ์นี้ทำให้กลุ่มเพื่อนน้องหญิงหายตัวออกจากชุมชนไปพักหนึ่ง
หายไปด้วยสักพักนึงประมาณนี้ก็คือไม่เห็นเลย ตอนที่เจอศพเด็กกลุ่มนี้ก็ไม่มีก็ไม่เห็นไปเจอไม่ได้ไปดูปกติเด็กกลุ่มนี้ก็จะเป็นแบบ ถ้ามีสิ่งไหนผิดปกติเขาจะพากันไปมุงดูอย่างนี้ประมาณนี้แต่ไม่มี คุ้มแถวนั้นก็เงียบ ไม่มีใครออกมาเป็นพยงพยานอะไรสักคน
นี่คือสาวประเภทสองที่ใกล้ชิดน้องหญิงที่สุดแต่ให้ข้อมูลขัดแย้งกับพยานว่าหลังถูกตำรวจควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์จากเหตุการณ์เมาอาละวาดน้องหญิงก็ไม่กลับมาหาอีกเลย
ค่ะไม่ไม่รู้ข่าวค่ะ
ไม่ได้ไปรับ
ค่ะ
อืมแล้วหลังจากออกมาก็
ไม่ได้มาหาเลยไม่ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยค่ะก็หายไปเลย
อย่างไรก็ตามญาติน้องหญิงให้เวลาตำรวจสภ.ชนบทคลี่คลายคดีก่อน หากผลที่ออกมาไม่ชัดเจนเป็นที่น่าพอใจ จึงจะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ เทนกร วิลาพลศิลป์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน